หัวเลยครับ นี่อ่ะ
ว่าแม่น
สุดยอด นี่อ่ะ มาแล้วครับเด้อครับ จุเนื้อ
แบบนี้ครับ
สุดยอดจริงๆครับ
เนี่ยมื้อนี้ก็เลยปาร์ตี้กับศิลปินใหญ่เพิ่นครับ
สนใจขึ้นคอนเสิร์ตติดต่ออะไรนะครับเด้อ
เมื่อหันเขาโทรมาอยู่เด้
ตัวบ้างอยู่
เขาโทรมาบอกว่าสิจ้างหัวหน้าสาธิตไปว่า ลองจะขาเพลงครับประสัน ก็เรียกผมก็เลยบอกว่าผมคุยกับศิลปินคนได้ครับได้
เราอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย ขอเพียงละหมื่นหาเพียงหาหมื่น
เรื่องนั้น เรื่องนั้นแสนยัง กี่เราไงไม่เราไงอะ
ต่อรองครับเอาขอตอนหกอย่างเดียวบางที
ตอนพวกกันยังบ่รอด
โอ้ยมันซะ
เอาเปีสนามโจมขึ้นเวทีครับเตรียมเปียอบตไว้เนี่ย
เกียร์มันคือคอนเสิร์ตโคราชได้เลย เกียร์ลงจากเวที
หาหมองว่า
เมา
นี่ครับทีมงานครับนี่อันนี้ลวกครับ อันนี้ดิบเนาะ ก็มีไฟบายดิบอ่ะ เอาให้กินให้กิน
รับนายหาง มึงเอากล่อง
หน้า ติดเขาให้กินครับ
มึงนะ หน้าหนึ่งก่อน
หนึ่งเขาสู้กินครับไม่หัง
สิเขาอยู่
สีเขาครับ พอดีครับเขาซุกเบิดพอดี อาทิตย์
ไอ้ว่าลวกกิมทีเด็ด
เย็นนี่ทำนี้พอดี ไปพลอย สู้อะไรมันหยาบ
โอ้ยตับนี่ครับ ทานตับหวาน
ไอ้ปูเป็นโมเฮ็ดแจ่วนี่
แทน นี่มานะครับนี่
มา บ่ธรรมดาได้ในหางเฮ็ด
หนึ่ง
กินเขากินนี่
เขาสู้กินครับ
ของแท้นี่
หอนๆเลยครับ
โอเค
โอ้หอนๆเลยครับ
ข้าวเจ้านั่น
บ่ว่าอะไรเย็บคอหน่อยเนาะ
แม็กมึงกินอยู่บ่เขาแม็ก
นี่ครับ แบตเปิด
อันเป็นปลาแบบใหญ่
ท่านไม่ได้ยินเสียงจากตอบรับจากข้างบนนะครับ
ตับหวานตับหวาน
ผู้จัดการฝ่ายบริหาร ลองดูกลาง
เพื่อการส่วนตัวเนาะ
ติดอีกเลยตับหวาน
อาทิตย์ดึก
เมาเราเหมือนละ
เสือฝนยังมานอนอยู่เว้ย ตี 2สิตี
ดึก
3ยังมากดไหลอยู่
ดึก นี่อ่ะ
ว่าแม่นบ่ยง
เป็นไงสาธิตความลำ ความแพ้ตายครับ
ตับหวาน
จำเอาหอมบัวไหมนะ
ไปเสียมาจูบรอบเด้อครับ
กงจองกงจังกงจองกงจองกงจัง
นั่ง
เพลงส่วนตีนแมงเลยผ่านอยู่ช่วยเพลงกูลงทุนหมดแรงคักแมงนี่บ่ได้พอแสนอยู่
เกือบแสนเนี่ยเพลงจวดเกือบแสนได้ลงต้น
เพลงนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับ
มือลงทุนยังไง คือเพลงลงทุนบ่ไป
ไปครับเพลงนี้ไปสุดยอดครับ สุดยอด
เจแต่มาเมื่อตาทิตย์ต่อไปงงตาแตกเลย
เพลงมามืดครับ ค่ายเพลงใหญ่ๆทุกค่ายเพลงงงตาแตกแล้วครับเพลงนี้มาได้ไงวะท่าน
มันเป็นไก่กับข้างคันเตะลานเลยเลย
เราไม่ได้ยังไม่ตุ่มนะ
บ่ต้องถามอย่างมากมาย
ไม่มีแต่อันดับมาแรงนะครับอยู่โผล่ขึ้นไปเลย4 ชั่วโมงขึ้นไป1มาแรงเลยครับ
ทะลุเลยครับ
ทะลุเลย
ไก่วัดใจเตะเลย
เพลงเดียวแต่เพลงเรียกว่า
เดี๋ยวขอดูก่อน เป็นที่หนึ่งในมาแรงวะ
แล้วก็เนื้อเพลงก็ประมาณ1 บรรทัดนะครับ ต้องจ้องก้องจ่องครับสุดยอด
ขนาดเพลงแรกนี่เพลงต้องอยู่ตามในอดีต
ซิงเกิลที่2เราติดตามนะครับ จอกไปเดียวไหน ใครอยากเบิ่งสาธิตของเพลงสานะครับ คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ
ตัวไม่เสียเลย
เราส่งเลยบางเบ้งเลย
โอ้สาธิตของเพลงสานี่สุดยอดนะ